มีคนมาจีบหรือยัง
ก็มี
อ้าวแล้วกุหลาบที่ซื้อให้ตัวเองหรือใครซื้อให้
อ๋อร้านส่งมาให้ค่ะ ร้านส่งมาให้ค่ะ เราก็แบบแอบแอ้เนาะว่าแบบเรามีคนส่งกุหลาบมาให้แต่จริงๆคือร้านส่งมาให้โปรโมทให้เขาอย่างงี้ค่ะใช่
ไม่ใช่หนุ่มคนที่คุยอยู่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงตอนนี้เราเปิดใจแล้ว
ใช่ค่ะเปิดใจแล้ว
เปิดใจความรู้สึกที่เปิดใจมันต้องแบบมีการสกรีนขึ้นไหมหรือว่าต้องยังไงไหม
ก็สกรีนหนักมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว เรามีลูกด้วย การที่เราจะเอาใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตเรา มันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเขาหรือว่าเราโอเคกับเขาหรือเขาโอเคกับเรา แต่มันต้องเหมือนแบบว่า เขาโอเคกับครอบครัวเราด้วยเขาโอเคกับน้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเหมือนทุกอย่างต้องค่อนข้างลงตัวถึงจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตั้งกำแพงขนาดนั้น รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ แต่ว่าการที่เขาจะก้าวข้ามเข้ามาในชีวิตเราได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรดีที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่แล้วเราโอเคเรา happy แล้วคนรอบตัวเรา happy แล้วลูกเรา happy ด้วย
แสดงว่าน้องอินเตอร์ผ่านน้องอินเตอร์แล้วเข้ากับน้องได้ดี
ใช่ happy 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 กันทุกฝ่าย
ตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วสถานะ
<laughs>
<laughs> ขนาดนี้แล้วต้องแฟนแล้วแหละ
ก็ถือว่าเป็นแฟนแหละค่ะ
อ่า